อาการ มอเตอร์ตัวนี้เป็นมอเตอร์ใหม่นะฮะ ตัว test servo นะครับ เดี๋ยวไปดูอาการแบบนี้ เกิดจากอะไรฮะ ลองขยับสายนะครับ เงียบ เป็นที่ตรงไหนไม่รู้นะเอาใหม่นะฮะ สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับใน ช่วงที่แล้วนะครับ ผมได้นำปัญหาเกี่ยวกับมอเตอร์นะฮะ มอเตอร์เป็นมอเตอร์ของ ยี่ห้อ ABC นะครับ ลูกใหม่นะแกะกล่องเลยนะครับ ปรากฏว่าทำการต่อชุดไฟแล้วนะครับ มอเตอร์มันติดขัดนะฮะ ไม่หมุนนะครับ เหมือนกับเดินสะดุดนะครับ ที่แรกก็หาสาเหตุอยู่ว่าเป็นที่ ปลั๊กกล้วยหรือเปล่านะครับ ตะกั่วมันก็ไม่ร้าวนะฮะ ไล่เช็คหมดทุกอย่างแล้ว พอดีมี พี่ท่านหนึ่งนะครับ ขอให้เครดิตนะครับ พี่อัศนีนะฮะ เจ้าของแบรนด์ค่ายปีกบินไฟเตอร์วิงนะครับ โทรเข้ามาให้คำแนะนำเขาบอกว่ามอเตอร์รุ่นนี้นะครับ มาจากโรงงานเลยเนี่ยเขาบอกว่า ชุดปลั๊กกล้วยนะครับ มันจะเคลือบสารน้ำยาบางอย่างนะครับทำให้ มีผลต่อ ตัว ขั้วเสียบของ speed นะครับ พอ ต่อเข้าไปแล้วเนี่ย มันเหมือนกับมีสารเคลือบเจ้าตัวนี้นะครับ เจ้าตัวปลั๊กกล้วยเนี่ยทำให้ระบบไฟเดินไม่เรียบนะครับ อาการที่มันเกิดขึ้นนะครับ ตัวมอเตอร์เนี่ยมันจะร้อนนะครับ ร้อน แล้วก็เวลาเราเร่งตัว เวลาเราเร่งมอเตอร์เนี่ย มันจะหมุน มีอาการดังกึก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 นะครับ วิธีแก้ไขนะครับ เดี๋ยวผมจะมาลองดูนะครับ พี่ก็บอกให้ใช้ เป็น น้ำยานะฮะน้ำยาล้างเล็บนะครับ น่าจะใช้แทนกันได้นะฮะ ไปถอยมาใหม่นะครับคนนี้ก็20 บาทนะฮะ เดี๋ยวอุปกรณ์เดี๋ยวเราจะมาลองดูว่ามันจะหายหรือเปล่านะครับ ผมก็จะเท ไปนะครับ เทใส่ฝานะครับ เสร็จแล้ว ดูนะครับเพื่อนๆ ผมก็จะจุ่มนะครับ น้ำยาล้างเล็บนะครับ มัน มีประโยชน์ หลายอย่างนะครับ สามารถล้างคราบกาวปืนนะครับได้ด้วย แล้วก็ผมลองเอามา ล้าง ขั้วบานาน่านะฮะ นี่นะครับ เย็นนะเย็น ระเหยง่ายระเหย ได้ไวนะ เดี๋ยวทิ้งไว้พักหนึ่งครับเดี๋ยวลองเสียบวงจรดูครับว่าจะหายไหมฮะ บานาน่านะครับของมอเตอร์นะฮะ เดี๋ยวเราจะมาทำการทดสอบกันว่าจะใช้งานได้ปกติไหมนะครับตัวนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าเป็นมอเตอร์ลูกใหม่นะครับที่แกะกล่องเลยนะฮะ เดี๋ยวเราอุปกรณ์ในการเช็คนะครับก็จะมีตัว test servo นะครับแล้วก็ speed นะฮะ ที่ขาดไม่ได้นะครับแบตเตอรี่นะฮะ เราก็เสียบสาย speed นะครับ เข้าไปเลี้ยงวงจรนะฮะ แล้วก็ต่อสายมอเตอร์นะครับ เดี๋ยวเราลองมาเช็คกันดูครับ ว่ามันจะใช้งานได้ไหม หลังจากที่เราล้างขั้วปลั๊กไปที่เรียบร้อยนะครับ ดูครับเพื่อนๆว่าจะหมุนหรือเปล่าฮะ โอเคนะครับเดี๋ยวลองหมุนดูนะฮะ ใช้งานได้นะครับปรากฏว่าใช้งานได้ผลจริงๆนะครับ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณพี่อัศนีด้วยนะครับ ค่ายไฟเตอร์วิงนะฮะปีกบินไฟเตอร์วิงที่แนะนำ เคสไม่รับนะครับ ถ้าใครเจอกรณีแบบนี้นะครับสามารถเอาไปใช้กันได้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับหวังว่าคลิปนี้คงได้รับความรู้ไม่มากก็น้อย ยังไงแล้วอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ช่องไว้ด้วยนะครับถ้าไม่มีพี่ๆช่วยสนับสนุนผมก็ ไม่มีกำลังใจในการทำช่องนะครับยังไงแล้วขอบคุณที่ติดตามรับชมสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ